สวัสดีเช้าวันศุกร์ที่ 28 เมษายนนะคะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยค่ะสำหรับในเช้าวันนี้เราก็มาสรุปตารางเงินเข้าสำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในเดือนพฤษภาคมกันนะคะ เพราะว่ามีหลายๆคนยังสงสัยว่าเงินในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเราจะได้รับกันยังไงบ้างในเดือนพฤษภาคม โดยเฉพาะผู้ที่เข้าร่วมโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบใหม่ ซึ่งยังไม่เคยใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐมาก่อนนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันในวันที่ 1 พฤษภาคมค่ะสำหรับในวันที่ 1 พฤษภาคม จะมีวงเงินที่โอนเข้าให้ทั้งหมด 3 รายการนะคะ รายการที่ 1 จะเป็นวงเงินสำหรับใช้รูดซื้อสินค้า 300 บาทสำหรับร้านที่เข้าร่วมโครงการสำหรับเราไปใช้ซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคนะคะ ตรงนี้จะได้รับ 300 บาทเท่ากันทั่วประเทศทุกพื้นที่แล้ว ไม่มีการแบ่งแยกเป็น 200 300 เหมือนรุ่นเก่าแล้ว เพราะฉะนั้น เราสามารถใช้ได้ทันทีในวันที่ 1 พฤษภาคมนะคะ โดยวงเงินตรงนี้เขาจะตัดยอดเดือนต่อเดือนนะคะ ไม่มีการทบไปเดือนถัดไปได้ ยกเว้นสำหรับคนที่ยืนยันตัวตนสำเร็จภายในวันที่ 26 เมษายน ตรงนี้ต้องย้ำนะคะ ใครที่ยืนยันตัวตนสำเร็จไปแล้ว แล้วก็เคยใช้สิทธิ์ไปแล้วในเดือนเมษายนจะได้รับ 300 บาทในวันที่ 1 พฤษภาคม แต่สำหรับคนที่ยืนยันตัวตนสำเร็จภายในวันที่ 26 เมษายน กลุ่มนี้ในวันที่ 1 พฤษภาคมจะสามารถใช้วงเงินรูดซื้อสินค้าได้ 600 บาทนะคะ กลุ่มนี้กลุ่มเดียวเท่านั้นนะคะ ก็คือกลุ่มที่เพิ่งยืนยันตัวตนสำเร็จหรือว่ายืนยันตัวตนสำเร็จภายในวันที่ 26 เมษายนนะ นั่นก็คือ 300 บาทจะเป็นของเดือนเมษายน ซึ่งทางภาครัฐเขาจะทบให้นะคะ แล้วก็วันที่ 1 พฤษภาคมได้รับ 300 บาทเหมือนคนทั่วไปปกติ เพราะฉะนั้นก็เลยทำให้กลุ่มนี้รูดซื้อสินค้าได้เลย 600 บาท ส่วนวงเงินที่ 2 จะเป็นวงเงินสำหรับค่ารถค่าเดินทาง 750 บาท อันนี้ถ้าหากว่าเดือนเมษายนใช้ไม่หมดเขาก็จะตัดสิทธิ์ไปเลยนะคะ หรือว่าใครที่ไม่ได้ใช้เลยเขาก็ตัดไปเลยเหมือนกัน แต่ใครที่ใช้หมดแล้ววันที่ 1 พฤษภาคมจะมีเงินโอนเข้าให้อีก 750 บาท ก็สามารถนำไปใช้ขึ้นรถใช้เดินทางค่ารถเมล์รถไฟ รถไฟฟ้ารถทัวร์รถบขส.เรือโดยสารได้หมดเลยนะคะ อันนี้ 700 บาทเดือนต่อเดือนเท่านั้นนะคะ ส่วนวงเงินที่ 3 ก็จะเป็น ค่าแก๊สหุงต้ม ซึ่งตอนนี้ยังคงได้รับอยู่ที่ 80 บาทต่อ 3 เดือน ใครที่ใช้หมดไปแล้วในเดือนเมษายน เดือนพฤษภาคมก็จะไม่ได้รับนะคะ แต่สำหรับใครที่ยังไม่ได้ใช้ในเดือนเมษาสามารถใช้ได้ในเดือนพฤษภาหรือมิถุนา ซึ่งจริงๆเงินค่าแก๊สหุงต้มเนี่ยทางครม.มีการอนุมัติเพิ่มเติมให้อีก 20 บาทเป็น 100 บาทต่อ 3 เดือน แต่ตอนนี้ยังคงใช้ได้อยู่ที่ 80 บาทนะคะ 20 บาทน่าจะตามมาให้ในภายหลังนั่นเองค่ะและสำหรับ วงเงินถัดไปที่จะเข้าให้ในเดือนพฤษภาคมตรงนี้เนี่ยจะเป็นสำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบเก่านะคะก็จะเป็นเงินในส่วนของค่าน้ำประปาแล้วก็ค่าไฟฟ้าที่จะเข้าให้ในเดือนพฤษภาคมถ้าหากว่าใครที่ใช้น้ำประปาไม่เกิน315 บาทเขาก็จะเข้าให้100 บาทถ้าหากว่าใช้ไฟฟ้าไม่เกิน315 บาทจะเข้าให้ตามจริงตรงนี้เนี่ยเราสามารถกดเงินสดได้เลยนะคะเนื่องจากว่าเงินสดที่อยู่ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบเก่าบางคนบอกว่า ยังกดได้อยู่หรอเนื่องจากว่าถูกยกเลิกไปแล้วอันนี้เขายกเลิกเฉพาะวงเงินสำหรับรูดซื้อสินค้านะคะใครที่ยังมีเงินสดอยู่ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐสามารถนำไปกดออกมาได้เลยทันทีหรือใครที่ยังมีบัตรอยู่ไปเช็คก็ได้นะคะว่าเรามีวงเงินคงเหลืออยู่ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไหมถ้ามีสามารถกดเงินสดได้จนถึงวันสุดท้ายนั่นก็คือ27 กันยายนค่ะแล้วถ้าหากว่าหลังวันที่ 27 กันยายนแล้วยังไม่ได้กดเงินสดออกมาถ้าหากว่าใครที่ได้รับสิทธิ์เข้าร่วมโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐคือเปลี่ยนผ่านจากใบเก่ามาสู่ใบใหม่นะก็คือเข้าร่วมโครงการต่อเนื่องมาเงินตรงนี้เนี่ยเขาจะโอนเข้าให้ในบัญชีที่เราผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชนรอไว้แต่ถ้าหากว่า ใครที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบเก่าแต่ไม่ได้เข้าร่วมโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบใหม่เงินตรงนี้ก็จะถูกตัดไปทันทีนะคะเพราะฉะนั้นยังไงแล้วลองไปเช็ควงเงินในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐดูด้วยบางคนไม่ได้มีเฉพาะค่าน้ำค่าไฟแต่มันยังมีเงินในส่วนที่ทางภาครัฐเขาโอนเข้าให้มาเรื่อยๆอย่างต่อเนื่องนะคะตั้งแต่เริ่มมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเพราะฉะนั้นหลายๆคนก็จะมีเงินคงค้างอยู่ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแต่ไม่ได้มีทุกคนนะคะตรงนี้ต้องย้ำเพราะบางคนไปกดแล้วบอกว่าไม่มีแต่บางคนไปกดแล้วมีบางคนมีเป็นพันบาทก็มีนะคะเพราะฉะนั้นลองเช็คดูก็ได้ถ้าหากว่ามีเวลาผ่านไปที่ตู้ ATM ของธนาคารกรุงไทยก็แวะกดเช็คยอดเงินดูนะคะ ส่วนวงเงินที่ 3สำหรับเดือนพฤษภาคมที่จะมีเงินโอนเข้าให้ตรงนี้จะเป็นในวันที่ 20 พฤษภาก็เป็นเงินสำหรับผู้พิการที่ได้รับอยู่ 200 บาททุกเดือนนะคะแต่ว่าในเดือนเมษาและพฤษภาที่ผ่านมาเนี่ยเขาจะโอนเข้าบัญชีโดยตรงของผู้พิการเลยซึ่งบัญชีนั้นจะต้องผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชน 13 หลักรอไว้ด้วยรอบที่ผ่านๆมาก่อนหน้านี้เนี่ยเขาโอนเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วเราเอาบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไปกดเนาะแต่รอบใหม่นี้เขาจะโอนผ่านบัญชีนะคะเพราะฉะนั้นผู้พิการที่มีบัญชีแล้วผูกพร้อมเพย์เรียบร้อยแล้วถ้าหากใครที่ยังไม่ได้รับเงินนะคะให้ลองไปตรวจเช็คกับที่ธนาคารดูว่าบัญชีของเราผูกพร้อมเพย์เรียบร้อยจริงหรือเปล่าต้องผูกด้วยเลขบัตรประชาชนเท่านั้นนะคะบางคนมีหลายบัญชีก็เลยอาจจะเข้าไปที่บัญชีอื่นก็ได้เพราะว่าเราอาจจะจำผิดหรือว่าเราอาจจะบัญชีมีปัญหาถูกปิดถูกอายัดยังไงแล้วลองเช็คไปที่ธนาคารต้นทางดูด้วยว่าเราผูกพร้อมเพย์กับเขาจริงไหมบัญชีของเรามีปัญหาไหมจะได้แก้ไขซึ่งเงิน200 บาทตรงนี้นะคะ เมื่อเราแก้ไขเรียบร้อย เงินจะโอนคืนให้เราทุกบาททุกสตางค์เริ่มตั้งแต่เดือนเมษายนเลย เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลจะได้รับทุกเดือนแน่นอนผูกพร้อมเพย์กับบัญชีด้วยเลขบัตรประชาชนเดือนไหนสำเร็จเขาก็จะโอนเงินทั้งหมดตั้งแต่เมษายนเข้าให้นั่นเองนะคะ ส่วนสำหรับผู้พิการที่ยังไม่สามารถไปเปิดบัญชีได้หรือว่ายังไม่มีพร้อมเพย์เดินทางไปผูกพร้อมเพย์ไม่ได้ตรงนี้ก็คงต้องรอความชัดเจนจากทางภาครัฐอีกครั้งหนึ่งว่าเขาจะช่วยตรงนี้ยังไงนะคะ แต่ตอนนี้เนี่ยทางธนาคารธกส.เขาสามารถที่จะให้ผู้พิการมอบอำนาจได้ แต่ต้องไปรับใบมอบอำนาจเฉพาะที่ทางธนาคารธกส.เท่านั้นนะคะ แต่ว่าใครที่ต้องการผูกบัญชีกับธนาคารอื่นก็คงจะต้องรอดูความชัดเจนอีกครั้งหนึ่งจากทางภาครัฐนะคะ สำหรับกลุ่มยื่นอุทธรณ์กลุ่มนี้เป็นกลุ่มสุดท้ายแล้วที่จะมีสิทธิ์เข้าร่วมโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ถ้าหากว่าเรายื่นอุทธรณ์ภายในวันที่ 1 พฤษภาคมนี้นะคะ และเขาจะทำการตรวจสอบข้อมูลของเราโดยเราสามารถกลับไปตรวจเช็คได้ว่าเราจะเข้าร่วมโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้ไหมอีกครั้งหนึ่งในวันที่ 20 มิถุนายน และจะเริ่มเข้าร่วมโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้ในวันที่ 1 กรกฎาคมนะคะ ซึ่งกลุ่มที่ยื่นอุทธรณ์ไว้แล้วผ่านเข้าร่วมโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะรับทันทีในวันที่ 1 กรกฎาคม 1,200 บาทสำหรับรูดซื้อสินค้าค่ะ นั่นก็คือจะเป็นเงิน 300 บาทตั้งแต่เมษาพฤษภามิถุนา เพราะฉะนั้นได้เท่าๆกันกับคนอื่นแน่นอนนะคะ รวมถึงค่ารถค่าเดินทาง แต่ตรงนี้เขาจะไม่ย้อนหลังให้นะ ก็เริ่มใช้ได้ในวันที่ 1 กรกฎาคมนั่นเองค่ะสำหรับเช้าวันนี้ก็นำข่าวสารมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่ค่ะ